แบบไปดูเห็นกูกดลิงก์ YouTube ไปอ่ะ ก็แต่งเยอะนะรูปอ่ะ
อืมแต่งเยอะแต่งเยอะเลยล่ะ เอาผู้หญิงมันสวยเพราะการแต่งหน้าไอ้เหี้ย มึงต้องเข้าใจเอ้ยปั่นเลยปั่นเลย
เอ้าไม่เคยได้ยินเหรอไก่งามว่าขนน่ะ
เอออย่างแรกมึงปัดไฟกันเถอะมึงปัดไฟกันเถอะกลับมาเพราะขนเลยมึงปัดไฟกัน
เออ ไก่งามผลที่อะไรวะ
<laughs> ไก่งามว่าขนไง เงี้ย คิดว่ามันจะมาไหมผมว่ามันรักมาเหรอ
ไก่งามก็โทษ
เออละ
เออ ไก่งามว่าขน
คน
เออ
คนงามเพราะหมา
เฮ้ยคนงามเพราะหมาเหรอ
<laughs>
ปกติมันคนมันจะงามเพราะมีแมวเว้ย มาดูแมวที่ห้องเราไหม
เออ ไอจีลงรูปแมวอย่างเดียว
<laughs>
เหมือนไดมอนด์อ่ะ
มีแต่แมวเรามาดูแมวเฮ้ยเดี๋ยวเกือบเช็คไม่ทัน
เฮ้ยไหวอะเนี่ย
เอาว่าหนึ่งเครื่อง
สามคน
คืนนั้นต่อคืนนั้นต่อคืนนั้นต่อ
หนึ่งเครื่อง ลุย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  let's go let's go เฮ้ย เฮ้ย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 มาแล้วเฮ้ย Nurse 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 ใครเขาล้มไม้วะ
ไม่ต้องกลัวนะ
Nurse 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 อุ้ย
กูเอง
อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนไม่โดนได้ไง
Nurse
วะ
Nurse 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 มันวิ่งมาอุ้ย Nurse skin อันนั้นด้วยอ่ะ skin แดง
จุติด้วยจุติด้วย
เออจุติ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 เลือดไฟ แน่พี่นายเฮ้ยโอ้โหเอาว่าอย่างไว
เอาว่ะ
อย่างไว
ไวจริงไว
สุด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 
เออ
สุดจริงสุดจริงสุดในรุ่นแล้ว
เออสุดในรุ่นแล้วเนี่ยของเราเนี่ย
สุดสุดในรุ่น10แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะรุ่นที่10
เอาว่ะ
เฮ้ยทางจังหวะนี้มันต้องแบบว้าดับเครื่องชน
เรียบร้อย
รีบอน ฉันจะไปบอกรักสสังวะเคียวโกแบบสู้ตายสสังวะเคียวโกอยู่ไหน
เนื้อเป็นที่อะไรกูนะ
เออ
มึงเป็นอะไรไอ้ม่อน
ไอ้บอลมันคึกแล้ว
เฮ้ยเอาเร็วเลย
ปั่นไฟได้มัน
ดับเครื่องชนแล้ว
ไม่ได้กลัวเนยแล้วกูตอนนี้กูกลัวไอ้เหี้ยม่อนอะ
เฮ้ยเฮ้ยพอมา
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงมาพ่อมึงมาเว้ยโดนแล้ว
ดับเครื่องชนแล้ว เฮ้ยนายดับเครื่องชนแล้วดับเครื่องชน
กับเครื่องยนต์ที่อะไรกูตายมอน
เฮ้ยเฮ้ยผมซ่อมในบ้านใหญ่ผมซ่อมในบ้านใหญ่
เหี้ย รุ่นที่10ตำมา
เอ้ยเอ้ยพี่นายพี่นาย
เฮ้ยถอยกู
พี่นายพอมาพี่นาย
พ่อมาแล้วมอนพ่อมา
เดี๋ยวเราแอบอีกภาคเลยพี่นายแอบเอ้ยพี่นายข้างหน้าพี่นาย
อยู่แล้ว
ไปไกลๆไปสวนเราสวนเล่นเราสวนเล่นเดี๋ยวผมไปยิ้วเดี๋ยวผมไปยิ้ว
อุ้ย อ้าวเหี้ย
สวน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 กระแสสวนกระแส
ตีกูไม่โดนอีก
เออสวนกระแสเดี๋ยวผมไปยิ้วเดี๋ยวผมไปยิ้วผมยิ้วผมยิ้ว
มึงอะโวยวายผีไม่ได้ยินเสียงเลยเห็นไหมไอ้สัตว์
ผมยิ้วผมยิ้วเดี๋ยวผมยิ้ว
ผีเอากูผีเอากู
เดี๋ยวผมยิ้วผมยิ้วผมยิ้วพี่นายอยู่ผมยิ้วพี่นายอยู่
เอ้า
มึงอะโวยวายผีมัน
มัน
เฮ้ยพี่นายพี่นายพี่นาย
พ่อมึงมาไอ้มอน
เฮ้ยมันจะเอาอ่ะพี่นาย
มันหาเอ้า มันหากูไม่เจออีกแกอะไรวะ
เอ้ย พี่นายดับเครื่องชน
มึงเป็นอะไรไอ้มอนมึงเป็นอะไร
ดับเครื่องชนไงไม่เคยดูอ่ะ เฮ้ยอ๋อตอนก่อนดับเครื่องช็อตมันต้องมีแบบรีบอร์ด
กู
ไอ้เหี้ย
ว่าตอนแรกกูจำได้ว่ามันก่อนที่มันจะศึกชิงแบบว่ามันหายแล้วนะมันหายเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ย โอ้ยไม่น่าสวนกระแสไม่น่าสวนกระแสเลย
เฮ้ยมีคนนอน เฮ้ยฟิวมีคนนอนฟิวเราต้องช่วยแล้ว
ปล่อยแม่งไป ปล่อยแม่งไป
มีคนนอนเราจะปล่อยพี่นายไม่ได้
กูปั่นเครื่องอยู่
พี่นายรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปช่วย
เออ
รอนิ่งๆ
เอาเลย โอ๊ยมันเอากูโอ๊ยตีกูไม่โดนเลยอะโอ้ฆาตกรอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้พี่นายเดี๋ยวผมไปช่วยแบบรีบอล
น่ากลัวกับเฮ้ยสุดหล่อมาช่วยสุดหล่อมาช่วยขอบคุณ
เฮ้ยเฮ้ยผมไปช่วยยิวผมไปช่วยยิวผมไปช่วยยิว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ไม่จะให้สุดหล่อฮิวจะให้สุดหล่อฮิวสุดหล่อฮิวหน่อย
เป็นอะไรยิว เป็นเกย์เหรอ
หล่อสุดหล่อ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 สุดหล่อฮิวหน่อยสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อเอ้ยไม่เอาสุดหล่อฮิว
ไม่รู้เฮ้ย เป็นคนชิว เป็นเหี้ยตลกเป็นเหี้ย เราบอกเดี๋ยวกูตบด้วยบ้องหูเลย
ไอ้จุกไอ้เหนือมันเอากูอย่างเดียวเลยวะ มันตามตัวกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อีชะ
เฮ้ยซ่อมเครื่อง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 
อีชะนีไม่ต้องตามกูมาอีชะนี
อย่า เอาไม่ได้เปลี่ยนแล้วเหรอเป็นฝ่ายรับแล้วเหรอ
เปล่าไฟลุก
เฮ้ยมันมามันมามันมาเฮ้ยผมซ่อมเครื่องบ้านฟ้าทิ้งไว้อะผมซ่อมเครื่องบ้านฟ้าไว้อะ
มาดิ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วไม่ต้องปั่นแล้วไม่ต้องปั่นแล้วเสร็จแล้ว
ไม่เอาเหรอเดี๋ยวได้เสียยังเสียยังยัง
กูอยู่กับไอ้รอน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมจะเปิดประตูผมเปิดประตูผมรอเปิดประตู
ไม่หล่อ
ไปแล้ว เฮ้ยผมเปิดประตูผมเปิดประตู
มันตีกูไม่โดนเลยทำไมวะ
ผมเปิดประตูแล้ว
เพิ่งหัดเล่นวะ
อยู่ไหนกัน เออ Nurse อุ้ยอุ้ย Nurse คนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าอู้อู้อู้ อู้ไอ้หล่อ
อุ้ยสุดหล่อ สุด
ไอ้หล่อโดน
อุ้ย
หล่อไปแล้ว
ไม่ถึงหรอ
The Great Gatsby ของฉันฉันจะตายเป็นเพื่อนเธอเอง
เฮ้ยต้อง พี่นายเราต้องหาโทเทม
The Great
กูช่วย
พี่นาย
Gatsby มาช่วยแล้ว
เราต้องหาโทเทม
กูอยู่ใกล้สุดหล่อมึงไง เดี๋ยวกูยืมมันเดี๋ยวกูยืม
สุดหล่อ
ช่วยสุดรอช่วยสุดรอ
อยู่แล้ว
ช่วย
กูยืมมันอยู่
สุดหล่อ
สุดรอ
กูยืมมันอยู่กูยืมมันอยู่
ต้องรอดสุดหล่อต้องรอด
กูยืมมันอยู่
ลุกเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว อย่ารีบอน
สุดหล่อ สุดหล่อโอ้ยชิบหายแล้วกูโดนแน่เลย
มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยสุดรอสุดรออยู่กับผมสุดรออยู่กับผมเดี๋ยวคิวให้สุดรอ เฮ้ยเฮ้ย
สุดหล่อหนีเร็วหนีเร็ว
หนีแล้วเหรอโอ้ยมันมาแล้วสุดรอว้า
หนีเร็ว หล่อหล่อรอดสุดหล่อรอด
โอ้ยสุดรอดว้ารีบอน
โคตรรั่วเลยเหี้ยตาดิ
ไอ้เหี้ยผีไม่เห็นกู
เฮ้ยมีคนรอดยังมีคนรอดยัง
รอดแล้วรอดแล้วกูรอดแล้ว
เอ๊
รอด
เอาว่ะ ยังไงวะนี่ไงเรามีพลังของรุ่นที่10อยู่
เออสุดหล่อ
สิ่งเหี้ยเลย
สุดหล่อรอดสุดหล่อรอด
เอางงงงไปงงใช้ชาตรีไง
ใครคือใช้
เออเวลาแบบตอนเช้าใช่ไหมอย่าในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวกูนี่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับกู
เฮ้ยตอนพี่นันจะใช้ชายตีมันต้องมาแล้วเนี่ย
มึง มึง มึงเชื่อกูว่าถ้ากูอยู่ข้างบ้านไอ้เยมอนนะเว้ยกูหยิบเอาก้อนหินปาใส่กระจกอะไรอะ
เออ มึงไอ้จุดไฟเผาเลยเชื่อกูเอาน้ำมันราดเลย
เอ้ยไอ้หล่อดีป่ะเอ้ยหล่อคนเดิมนี่
เฮ้ยใช่หรอหล่อคนเดิมเหรอ
ให้มันหนีคน
เออ
มันชื่อเอเดนไม่ใช่หรอ
เออหล่อคนเดิม อ๋อเหรอ
คนเดิมคนเดิมชื่อเอเดนอะไรสักอย่างอะอาเดน
ก็ถึงตัวละครตัวละคร
เออ
เออตัวละครตัวเดิม ปกป้องมันด้วยนะนาย
เอ้ยอะหล่อปะ
อีกแล้วเหรอ
ฮะ
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย
พี่นาย
เป
อมอะไรอยู่พี่นายอมอะไรอยู่
เลย
อม
กำลังเคี้ยวอยู่กำลังเคี้ยวอยู่
เออเดี๋ยวแบบโอ้ พี่นายอมอะไรอยู่เหรอ ลงมาเลย
เออ
ว้าวโอ้ยผมอยู่กับพี่นายไปเลยพ
เออ กูอยู่กับมึงเนี่ยี่
นาย
ไปซ้อม
เราต้องเอาแหวนมาให้ได้เราจะเป็นรุ่นที่10
เอาแล้วอยู่กันสามคนเลย
อย่า อ้าวเหรอเอ้ยทำไมเราอยู่กันสามคนวะ เฮ้ยแถวนี้
ไอ้หล่อนะ
ไม่มีไม้เลยพี่นายแถวนี้ไม่มีไม้เลย
หล่อหาย เออไม่เป็นไรหรอกโดนตีครั้งเดียวไม่ถึงตาย
ถ้า ถ้า ถ้าเยี่ยมอนเป็นเซนะกูเป็นเด็กคุรันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว รู้สึก
เฮ้ย
แมว
ความรู้สึกเหมือนจะมา
ขึ้นแมว
แมวมอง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 
ความรู้สึกเหมือนจะมา
เรื่อยเรื่อยหิวเรื่อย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 
ว้า อย่า
เรื่อยเรื่อยหิวมันเรื่อยนะ
รีบานมันเอากูแล้ว
บอลสู้เขา
อย่า
ไอ้เหี้ยมอนมึงเงียบๆดิ ไอ้สัตว์กูไม่รู้ผีอยู่ไหน
ผีมันไม่ได้เอาแล้วผีมันไม่ได้เอาเรา ผีไม่ได้เอาเราผีไม่ได้เอาเราเฮ้ย แต่ผีไม่อยู่แถวนี้ว่ะ ผมกำลังไปเครื่องเดิม
เออดามากูปั่นเครื่องเดิมอยู่
ไอ้เหี้ยตีของหล่นตีของหล่น
ใช่เหรอ
เออ
โอ้จบละ
ผมกำลังไปเครื่องเดิมผมก็เรื่องอย่า เฮ้ยความรู้สึกเหมือนจะมาอีกแล้วว่ะ
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเสร็จเนี่ยแล้ว
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเฮ้ยใกล้เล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 ยทางนู้นทางนู้นถูกแล้วทางนู้นถูกแล้วไปเลยไปเลยไปเลย โอ้มันดักว่ะ
กูแอบกูใช้ความ
อุ้ยอุ้ย
กูใช้ความมืดกูแอบอยู่
เอ้าเฮ้ยเลื่อยมันฟันทีเดียวไม่ตายแล้วเหรอ
ทีเดียวตายดิมันฟันมึงเฉยๆเปล่า
เออ
กดไม่ได้เรื่อยอ่ะ
เฮ้ยผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บเออผมเจ็บเออโอ้ เฮ้ยใครอยู่หน้าผมอ่ะเฮ้ยฮัลโหล อย่า
เหี้ยมันแม่ง เหี้ยมันแม่งดีจังวะมันไปโดนตัวไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันยืนไม่ได้ยืนเฉยวะ
เฮ้ยผมช่วยผมด้วยผมช่วยผมด้วย
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเดินผ่าน
เฮ้ยช่วยผมด้วยใครซ่อมเครื่องนี้อยู่อ่ะช่วยผมด้วย
ไอ้เหี้ยมันเดินผ่านกู มันไม่เห็นกู
ฮัลโหลอยู่ไหนกันอ่ะ
ตีของ อยู่ริมแมปเลยอะ
ผมก็อยู่ริมแถบว่ะ
ซ่อมเครื่องอยู่ซ่อมเครื่อง
กูอยู่ริม map กูอยู่ริมไม้เออกูซ่อมเหมือนกันกูอยู่ตรงประตูเลยริม
ซ่อมมันเหรอ
map เลย
เฮ้ยใครซ่อมเครื่องเสร็จอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่กู
อ้าวแสดงว่ารูปหล่อรูปหล่อ
กูเพิ่งซ่อม
รูปไม่หล่อมีเสียงไหมครับเฮ้ย อยากจะได้เป็นแฟน อยากจะเดินเธอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
วันนี้ว่ามันโดนตัวอะไรมาวะมันแปลกๆนะ
ไม่รู้ว่าหนักอยู่หนักอยู่ อยู่กับกูอยู่กับกู
อยู่กับพี่นายเหรอ
มันไม่เอาละ
เฮ้ยผมมันร้อง
วนรอบเดียวมันก็ไม่เอาละ
เฮ้ยฟังหมิ่นมันร้องหนักมากเลย
ไก่ โอ้ยโอ้ย
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา
โอ้ย
เฮ้ยทำไมเสียงใกล้ยังอ่ะ อยู่ไหนกันฮัลโหลฮัลโหล
กูอยู่ใกล้ประตูอยู่
ใกล้ประตู
อยู่ริมริมเลยอ่ะ
ริมริมเลยใช่ไหมริมริม
ใกล้ประตูตรง อืม
ริมเอ้ยพี่นาย ซ้อมก่อนซ้อมก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะเสร็จแล้วเออ
เออรู้ละ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เครื่องกูก็จะเสร็จแล้วเหมือนกัน
ยิวผมก่อนผมโดนแขวนแล้ว
เฮ้ยมอนมันไม่ได้แล้ว
เออ
พ่อมาแล้วพี่นายพ่อมา
กูรอพับไม้
โอ้
เฮ้ยพับเอ้ยเอ้ยเขาหลบว่ะพี่นายเขาหลบ เฮ้ยเฮ้ยอีกครึ่งเดียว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 พี่นายพับไม้พี่นายพับไม้
ปั่นอยู่ หาอยู่หาอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
ไปให้หมดไปให้หมดพี่นายไปให้หมด เฮ้ยมีใครช่วยผมได้มั้งเนี่ยมีใครช่วยผมได้มั้งไม่ใครผู้ช่วยเฮ้ยใครอยู่ข้างหน้า
แจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่ายความเจ็บปวด
เฮ้ยพี่นายอยู่ข้างหลังพี่นายผมอยู่ข้างหลังพี่นาย เออมาแล้วผมมาแล้วยิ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 ว
มา ให้กูคิวก่อนก็ได้
อ้าว ไอ้สุดหล่อโดน
เฮ้ย
สุด
กูอยู่ใกล้
สุดหล่อ
หล่อโดน
สุดหล่อ
เฮ้ยสุดหล่อลงไปนอน อย่างนี้ต้องไปช่วยแบบดับเครื่องชนอย่า
อย่างนี้ต้องลาออก
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกบ้านเลขที่บ้านไอมอน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ขำเนี่ยสะกดผิดเลย โอ้ไม่นะ
ไอ้เหี้ย
เราจะไปไหนกันต่อหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่นายเหมือนมันมาว่ะ เหมือนมันมาว่ะ
เออช่างแม่งไม่มาแมวไม่ขึ้น
กูยัง หาเครื่องไม่เจอเลยเนี่ย
ใช่ใช่
นี่กูเจอแล้วกลางแมปนี่
กลางแมปกลางแมปอีกเครื่องหนึ่งจะเอ้ยพี่นายมันมา
เอ้ยไอ้เหี้ยกล่
ยังแมวไม่ขึ้นแมวไม่ขึ้น
องพยาบาลนี่ใช่ไหม
อ๋อมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเนาะ
เอ้ยเอ้ยกูเจอเครื่องแล้วกูเจอเครื่องแล้ว
เออแมวขึ้นค่อยวิ่ง
เครื่องนี้ 35%เดี๋ยวกูปั่นเองเดี๋ยวกูปั่นเองกูปั่นเองไม่ต้องปั่นนะ
อุ้ยเอ้าทำไมผมกลัว เฮ้ยพี่นาย ข้างหน้าเลย
อะไร เอ้า
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเอาตรง
เออปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนเผื่อ
นู้นตรงนู้นตรงนู้น
ฟิวโดนไล่เออรู้แล้วมอน
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่50%แล้วกูอ่ะ50% แล้ว
เออปั่นกูว่าปั่นเอาแต้ม
เอาเฮ้ยเอาคนโดนอุ้ม
สุดหล่อโดน
สุดหล่อโดนอุ้ม เอาว่า เฮ้ยเฮ้ย
แมวขึ้นมามอนแมวขึ้น
ต้องแทง เฮ้ย
เป็นเหี้ย
มันมาแล้ว สุดหล่อโดนอุ้ม เฮ้ยมันเห็น อุ้ยมันเห็น มันเห็นช่วยเร็วช่วยเร็ว
กูแปด
เฮ้ยมันรีเครื่องมันรีเครื่อง
มันรีเครื่องมันรีเครื่องมันรีเครื่อง
มันโซนมันโซนมันโซน โซน
ปั่นไปปั่น
99ละ
ยับยับ
ไปปั่นไป
100อุ้ยพัง
โอ้มันโซนมันโซน
อุ้ยโอ้โหเลื่อยมันโซนเลื่อยมันโซนเลื่อยมันโซน เอาร้อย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  เอาร้อยได้แต่ชัวร์
เสร็จ
เออ แล้วนึงเดี๋ยวเปิดเครื่องเดี๋ยวเปิดประตูก่อนเฮ้ยเอาพี่นาย อุ้ยยอมเสี่ยงแทนเลยเหรอ
กูไปช่วยมัน เออ
เฮ้ยเอามา
มีลูกเองอยู่มีลูกเองอยู่
ยังรอ
เฮ้ยทำไมหน้ากูมืดวะ ทำไมหน้ากูมืดวะ
พี่นายมันอุ้มพี่นายมันอุ้ม
เออไปเปิดประตูไปเปิดประตูกูออกได้
เพื่อนมันอุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อน
เออไปเปิดประตู
เฮ้ย เปิด ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว มันเอามาแล้ว มันอุ้มมันอุ้มมันไปโซนเพื่อนมันไปโซนเพื่อน ไปโซนเพื่อน อย่า อย่า
โอ้โหแม่งโซนจัดเลยวะ
มันเฝ้าอ่ะ
อย่า
เฝ้าเลยว่ะ
เฝ้าว่ะเฝ้าว่ะมันเฝ้าว่ะ
มันเฝ้ามันเฝ้า
ต้องปล่อยว่ะ
เฮ้ยผมพับไม้
ต้องปล่อยว่ะสุดหล่อ
ผมพับไม้
โอ้ยจบแล้วมันเฝ้าเว้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยมึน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 
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวตายหมดไปเถอะปล่อยยอม
โอ้โหเมื่อกี้นี้มันมึนแล้วว่ามันกี้มันมึนแล้วว่าเฮ้ยตีของตกด้วยตีของตกด้วยว่าป้าแฟนไฟฉายกูตกไฟฉายกูตกว่ะ
อุ้ยเจอกูอุ้ยยัดโดนติด
ว้า ไฟฉายผมตกไฟฉายผมตก
ช่วยไม่ได้ว่ะออกเถอะ
ใช่ใช่ช่วยไม่ได้มันโซนอ่ะมันเป็นตัวเนี้ย ตัวอื่นยังพอช่วยได้ถ้าไม่ใช่เลื่อยอ่ะเลื่อยคือมันทีเดียวลงไปนอนเลย เฮ้ย เพื่อนตายแล้ว เอ้าพี่นายประตูนี้ยังไม่เปิดพี่นาย
ใช่เหรอ
เออ
มาชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเดินหากูหาประตูไม่เจอ
โอ้โหทำไมนี่ เฮ้ยไอฟิวหาประตูไม่เจอเว้ย ขอบ map เลยฟิวเดินทะลุขอบ
ใช่เหรอ
map ไป น่ามันไม่น่าจะอยู่มุมนี้ว่ะฟิว ต้องไปอีกมุมเลย
โอ้โห เดินรัวๆแล้วกูเดินอ้อมแล้ว
มันอยู่อีกประตูนึง กูออกแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ ข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาซ้ายดิ
โอ้สงสารสุดหล่ออะ
มันโซนมันเป็นตัวนั้นแล้วมันโซนอ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เยี่ยแม่งโซนว่ะสุด
ขวาขวา
แม่งโซนสุดหล่อ
ขวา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 เอาวะ
เออรอดรอดรอดสามยังดิ
เฮ้ย
เยี่ยช่วยสุดหล่อ
เฮีย <laughs> ออกไปแล้ว แล้วสุดหล่อเราอ่ะ
ปล่อยแม่ง
ตายไง
<laughs> ไปนะ ผมมันตบของทิ้งอ่ะมันตบของตกด้วย เอามันเป็น perk เฉพาะตัวของมันใช่ปะ ให้ตบของแล้วหลุดมือเนี่ย
ปล่อยเองหรือเปล่า
เฮ้ยมันตบแล้วหลุดมือเลยปิ๊
ปล่อยเองหรือเปล่าไม่หลุดมือหรอก
เฮ้ยมันหลุดมือ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า